สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เขามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้เดือนใหม่จ้าวันที่หนึ่งเดือนแปดจ้าเดือนกรกฎาคมบ่แม่นเนาะเดือนสิงหาคมเนาะจ้าโอ้โห อ่ะวันที่หนึ่งเดือนแปดเดือนสิงหาคมจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะน่าสิเป็นเดือนสิงหาเนาะแต่จำบ่ผิด สำหรับผล หุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเดือนเจ็ดจ้ะ เดือนเจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดมื้อวาน อ่าแอดจอยขอไปเร็วๆนิดหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่ามีงานค้างอยู่เนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ โอ้ สำหรับรอบเช้าจ้ะแปดกับเจ็ดวิ่งรูดพ้นของรอบเช้านี่คือผ่านไปจะพ้นออกเก้าห้าสี่ล่างสี่หนึ่งโอ้โหสี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวสำหรับตัวจับคู่มีแปดสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าเข้ามาหาสี่สี่หนึ่ง อ่ะของเฮามี ตัวจับคู่นี่ถือว่ามาแต่ว่าตัวเด่นของเฮาพลาดก็เลยพลาดไปเนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่าย รอบเช้านี่คือสี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวเนาะรอบบ่ายสามกับสองวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนออก หนึ่งแปดสองอ่าแปดสองจับคู่พลาดไปจ้าจับคู่ให้สองเจ็ดสำหรับสองแปดถ้าจำบ่ผิดนะสิบอกให้เอามาเป็น ผลของรอบบ่ายอยู่เนาะเขามาเด่นพี่น้องอ่าเขามาเด่นเช้าบ่าย เด่นเด่นรอบเช้าสองแปดสำหรับแปดสองแอดจอยจับให้แค่รอบเช้าแปดสองสองแปดเราบริจับให้จับให้แต่สามสามเจ็ด สามแปดสองแปดบริจับให้จับให้แต่สองเจ็ดโอ้โหสำหรับ นี่คือส่วนนี้ตัวเดิมบุคอยมักมากเนาะจะนาสิตัดตัวเดิมทิ้งเนาะสองสี่กับสองเก่าของวันที่ สามสิบเนาะจ้ะ นาสิเอา สองแปดใส่กันแล้วเนาะ อ่าสำหรับไซวิ่งไซรูดของเฮาเนาะจะทานน้ำสองไปวิ่งไปรูดรอบบ่ายได้บนจะแปดสองสองแปดสำหรับ รอบบ่ายโอ้ยหาปากกาก่อนจะเวลาเปล่าก็ลืมไปเบิดทุกอย่าง เด่นสองวิรุดสองมาจ้ะสำหรับบนรอบบ่ายจ้ะสำหรับสองตัวล่างแปดเจ็ดโอ้โหแปดเจ็ดรอบบ่ายมาออกรอบเช้ารอบเช้ามาออกรอบบ่ายเต็มเต็มเนาะจะทั้งเจาะทั้งรูดกันเลยทีเดียวแปดสองทั้งแปดเจ็ดเด่นแปดวิ่งรูดแปดเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาอือหือ อ่าสำหรับโพสนิเคอิของเมื่อวานตามนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อกับนิเคอิของวันที่สามสิบจ้ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเราจะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะรับชมไว้เป็นแนวทางจะไอ้จอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจะแนวทางการมีข่าวมีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า สำหรับวันนี้เด่น สองกับหนึ่งวิ่งรูดรอบเช้าจะสองจับคู่สองห้า สองสี่ สองเก้าซ้ายวิ่งซ้ายรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ สองเจ็ด สองหนึ่ง ส่วนใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแอดจอยส่วนใหญ่คือวิ่งรูดกันอย่างเดียวเลยเนาะบ่ค่อยมักตัวที่แอดจอยจับคู่ให้เนาะจ้ะ นอกจากว่ามักตัวที่ จับคู่ให้มักค่อยตามเนาะจ้ะสำหรับตัวจับคู่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด คู่เด่นของห้างสามารถมาได้ทั้งเช้าและก็บ่ายจ้ะสำหรับตัวจับคู่คือกันเด้อจ้ะเช้าบ่ายแต่ว่านี่แอดจอยให้แยกรอบจ้ะ สำหรับรอบบ่ายห้าสี่วิ่งรูดจ้ะ จับคู่หารอบบ่ายมีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่เก้าสี่เจ็ด สี่แปด สี่สอง อ่าตามด้วยสี่ห้าตัวเดิมแล้วนี่คู่เด่นนะ สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ สี่สองสี่เจ็ด ห้าแปด ห้าเจ็ด สำหรับไซส์เบิ้ลถ้ามักเบิ้ลระวังเบิ้ลสี่สี่เด้อจะรอบบ่าย เมื่อวานนี้สี่ออกมาสองตัวเนาะ รอบเช้าจะขอเน้นไปที่หนึ่งห้าตามด้วยหนึ่งแปดสองเน้นไปที่สองสี่ต่อด้วยสองเก้าอ่ะนี่คือตัวตีแอดจอยเน็ตจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเปลี่ยนแนวทางได้จ้ะบ่มักบ่ชอบก็คือปล่อยผ่านอย่างเดียวเลยเนาะจ้านี่คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า